สวัสดียามเช้าๆครับ FC พี่น้องคนส่องป่าสุผู้สุคน สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศละพี่น้อง สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านละพี่น้องที่เขามารับชมมาเป็นกำลังแรงใจให้คนส่องป่า พอกับคนส่องป่าเสาร์วันที่7พี่น้อง7 กุมภาพันธ์ปี65มาเลาะท่งนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ ร่วมเดินทางนำกันสองคนกับยายเกดคือเก่าละพี่น้อง
สวัสดีค่ะ หากินแผนสูงนะคะมื้อนี้
เอาเบิ่งลักษณะการ แบกไม้นี่ก็คือที่พ่อหูอยู่ดอกพี่น้องหากินสูงมื้อนี้ พอกันบรรยากาศเดือนกุมภาพันธ์พี่น้องอากาศก็เริ่มร้อนแน่แล้วละ ร้อนสำได้ก็ไปคือเก่าพี่น้องคนส่องป่ากับยายเกด บ่ไปอย่างหนึ่งก็ต้องไปอย่างหนึ่ง เป็นการหาอยู่หากินนี่ล่ะพี่น้องไข่บ่หั่งนี่
ใคร
เอาเจอหั่งไข่แล้วพี่น้องบานี่สูงแน่นิดหน่อยพุ่น หากินสูงเด้อพี่น้องมื้อนี้
แม่นบ่ตัว
ไข่แม่นอยู่แม่นอยู่ไข่
แม่น พอมาปีกายเป็นเป่งเบิด
มันก็มีหั่งไก่แต่หัวปีเนาะ
นะ
โลกสำเนาะ
โอ้ย
คนมาทันแย่ได้นี่
มองยายเกดเอาตลอด
ยายเกดมันจำได้พี่น้องมองเคยไข่แต่หัวปี
โอ้ยงามแท้ โอ้ยอย่า
อุ้ยคูแซวเลยยายเกดเลย
อุ้ยมันคือดอกไฟนี่
ป้าดหั่งหลายได้ล่ะ หั่งกะหลายแม่คันแย่ได้พุ่นพ่อเลยได้ยายเกดพุ่น
อุ้ยเนาะ
หั่งหลายแห้ง
ต้องไม่สาวตัวอยู่เฮือน มื้ออื่นสิมื้อรุ่นสิแบกมาใหม่ เอาตัวนี้ก่อน
ขึ้นเอาขึ้นเอาบ่ได้เนาะ
ดกเด้
มึงเด้อพี่น้อง
อุ้ยอยู่ดินผมก็มี
โอ้
อุ้ยคือดอกไฟเลย
คูแซวเลยพุ่น
โอ้ มันออกยากเว้ย ไม่สาวมันกระเด็นมันอ่อนเนาะ
มันกระเด็นใหม่มาท่านแหง ห้างหลายคักยายเกดต้นนี่ ถ้าแม่นไม่สาวเหย้าถึงเบิดนี่พ่อเลยเด้นี่ เอาเปลี่ยนจากการหาหอยกาบหอยง่ายเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาหากินแผนสูงหาแหย่ไข่มดแดงพี่น้อง
อุ้ยตรงไหน
ไหลลงไหลลงขนาดเนาะ อุ้ยโดกตัวละพุ่น
ว้าขันห้างไงๆเห็นเถิงสุดยอด
เนาะ ห้างหลายคักพี่น้องพุ่นแต่ว่าไม่สาวบ่ถึงห้างน้อยๆก็ดกเนาะ
โอ้ยผุดเธอ ต้องแหย่ให้หมดจังค่อยเอาลง
รอลุ้นตอนเอาลงพุ่นละพี่น้องว่าสิหมานหน่อยหมานหลาย ฮังหลายคักต้นนี่แต่ว่าใหม่บ่ถึง ตัวนี้ถึงเลยยายเกด
ถึง
เอาได้สุยางพี่น้องยายเกด แหย่ไข่หาหอยหาเห็ด
พ่อเอาลงก่อน
เอาลงก่อนมันหนักแหละนั่นรอบแรกยางหมานเลยพี่น้อง เบิ่งตอนยายเกดเท่
หมานน่ะเนาะ
หมานคักอยู่
คนหมาน
ซ้ำสิกินนี่รอบเดียวเลยพี่น้องนี่เบิ่ง
รอบเดียวพอ โอ
พูน้
ย
อุ้ยอลังการ เอาเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว
เดี๋ยวเด้อเอาเขาห่มก่อน
เริ่มตรงแล้ว
ตรงหัวปี
มันเป็นน้ำต้นเนาะ
แมนมึงแน่จนเป็นนาง
พูด ปุ้ยจนเป็นนางก็มี
เป่งก็มี นั่น
<coughs> เอาเบิ่งไกลๆพี่น้อง พูด
อุ้ยสิได้เอาแนวมาจับเป่งเลยนี่
พูดไข่นางงามๆเลยพูด เป่งก็มีเนาะ มันพอกระเทิดปล่อยถิ่ม
ปล่อยไหวมันเป็นนี่เนาะ
เห็นแพร่พันธุ์ใหม่ เวลาลักษณะการเอาพี่น้อง FC บางคนบางท่านก็ถามว่าเอาแป้งใส่แล้วมันตายบ่ตายพี่น้อง แป้งนี่แค่ใส่เพื่อว่าบ่ให้มันก่อไข่
ให้มันออกไข่ออกง่ายมันเด้อพี่ เอาเขาพ่น
ขั้นตอนการคัดแยกแม่มดแดงออกจากไข่พี่น้อง เบิ่งผุด รอบเดียวเด้อพี่น้องนี่รอบแรก ก็มานเลย
โอ้ยตาใส่ต้นมันหมานเนาะ มาเอาประจำทุกปี ในนี่
ถ้าขายในตลาดหลายร้อยได้นี่
โอ้ย ไปเบิ่งในอำเภอน้อยเดียว ต้องไปถามเมืองประกาศซื้อกินแง่กินดอก
ไงเดียว50 บาทวะติ
เออ มันมีใครใหญ่แห้งได
เนี่ยพี่น้องซ้ำที่กินยายเกดแย่รอบเดียวนี่
นี่ เหลือ
ถ้าซื้อก็เป็นเงิน200-300พุ่นละนี่
คุณแล้ว
ถ้าซื้อตามตลาดตะลี่ อ๋อก็หาพอได้อยู่ได้กินล่ะพี่น้อง ดีกว่าซื้อเขา เนี่ยมันพอหาได้อยู่ยายเกดถนัดอยู่งานนี่ เอาขั้นตอนการคัดแยกเรียบร้อยพี่น้องบ้านนี้อย่างสวยเลยพุ่น
เอ้ยทำจะกินเนาะ
ทำสิกินพ่อแล้วนี่
คุยขนาดได้กิน <laughs> เอ้ยบ่าวมวนสิเด้อพี่น้อง
ต้นรอบนี้หมานไปแล้วพี่น้องรอลุ้นรอบใหม่บ้านี้
โอ้ยหลายหักนี่
ยังเอาได้บ่
ได้
ห้างหลายคักพี่น้องถ้าไม่สาวถึงเบิดเดี๋ยวบ่ทนเอาเลยพุ่น มีแต่ห้างใหญ่ๆ เป็นต้นไม้แถวไฮ่แถวนาล่ะพี่น้อง ตามทงไฮ่ทงนา ยังมีห้างเอาได้อยู่เนาะโอ้ห้างต่ำ โอ้ตัวสูงเนาะถ้ามันเอาได้เนาะ ห้างบ่
หมากอันนี้กินได้เด้เนาะ
ได้มันเป็นหมักเดือ เป็นหมักไห้หมักไส้นี่ล่ะกินเมียงดีๆคือกัน เอารอลุ้นนำกันห้างไม้พี่น้องโพ่นไม้บุละ ตัวนี้เบิดปัญญาแล้วมันสูงคักนั่นต้นนั้นเถิงบ่จะเกตนั่น
ฮะ
นั่นนาสิเถิงเลยนั่น
เถิงต้นนี้เถิงอยู่
เออรุ่นห้างนั่นน่ะ นี่สองสามห้างไหนเถิงเนาะ
เถิง
เอารุ่นสองสามห้างนี่ล่ะอู้ไข่ยายเกตพุ่น
โอ้ ไม้เท้ามันอันนี้เว้ย
มันสปริง
มันเป็นสปริง
ห้างนี้เป็นตาดกอยู่เนาะ
โอ้ยดกหมดแล้ว
หลายบ่
กระเด็นไปเนื้อโลเฮ็ดแห้งบ่ได้เว้ยไม้เท้าสปริง ดีโตดีแห้ง
อ๋อรอลุ้นตอนยายเกดเอาลงพุ่นล่ะพี่น้องมันสูง บ่สามารถแนมเห็นได้ เอ้าสู้คักยายเกดพี่น้อง เจอมดแดงไข่ที่นี่ เจอห้างไข่มัน พูน อู้แม่นซ้ำเก่าบ่ยายเกดพุ่น
ซ้ำเก่าแล้วเนาะ
ซ้ำมาลงรอบวังหันเลยพุ่น เอ้าต้นเดียวพี่น้องสองรอบแล้ว รอบแรกเอาลงมากับหมานอยู่รอบนี้ก็คาดว่าสิหมานคือกันล่ะพี่น้องเบิ่งแน่พุ่น รอชมจะตอนยายเกดเท
โอ้ยก็มา
เอ้ยหมานคือเก่า
โอ้
หมานคือเก่าพี่น้องเอ้ยงามซ้ำพุ่น
โอ้ย
ถุงมือก็บ่ใส่เนาะ
มันบ่ทันได้เตรียมพร้อม
เอามาเสิร์ฟเบิ่งก่อน
เออมาเสิร์ฟมันก่อน เสิร์ฟมันก็หมานเอาโลด
ขนาดเสิร์ฟได้นี่พี่น้อง ขนาดเสิร์ฟเด้อพี่น้องนี่ เป็นไฮไลท์ การแย่ไข่มดแดงพี่น้องประกาศ เข้าสู่ฤดูการแย่ไข่แล้วล่าไข่แล้วพี่น้องมานี่ อ้าวรอบที่สองคัดแยกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องไข่ยางสวยเลยพุ่น
งามกัน
เป็นนางก็มีเนาะ
เนี่ย อีกอาทิตย์
งามอยู่พี่น้องงามอยู่
ว่า
สองรอบนี่ได้เกือบโลละ เกือบถึงน้อยจะเกต
เกือบ อันเอาเบิดต้นได้โลนะ
ถ้าเอาเบิดต้นได้เป็นโลพุ่นละ
กระตายอีกแล้วเด้อ
เอาหากินกับกระตานี่ล่ะไปทางไหนก็ใส่กระตาคือเก่าพี่น้อง
<laughs>
หาหอยก็ใส่ตาหาเห็ดก็ใส่ตา
หวานได้ติเครื่องแล้ว
หาไข่มดแดงก็ใส่ตาคือกันแต่เป็นตาหน่อย ถ้าเป็นตาหาเห็ดก็คือสิแย่สามมือบ่ทันเต็มดอกคือ หาลุ้นห้างต่อไปพี่น้องบาดนี้ ย่างเลาะน้ำทง ให้ทงหน้าให้ล่ะพี่น้อง เอาย่างเลาะทงน้ำกันพี่น้องหาห้างไข่มดแดง ดอกกระเดากับบานแล้ว ไข่บ่ยะเกตต้นนี่ ไข่บ่ ยายเกดเลาะตามต้นที่เคยได้เคยหมานล่ะพี่น้อง แหย่ทุกปี แหย่ทุกปีจนจำได้ว่าต้นใดไข่แต่หัวปีพี่น้อง
คือคนแหย่ก่อน
เออ แต่ว่าคนแหย่ก่อน อันฮังล่างใหญ่แฮง
ใช่
พุ้น ไต่ลงไป เห็นบ่
โอ้ นั่น
เออ
เห็นบ่ นี่
เออ
บ่แม่น
บ่ ไต่อีกไหม พุ้น
นี่บ่
นี่ยายเกดฮังว่างนี่
นี่บ่
นั่นเด้ เออ เออ นั่นล่ะ นี่มันต้องมายืนหม่องเฮายืนแล้วก็สอดเข้าไป เห็นแล้วบ่ บ่นี่
<laughs>
เอ้า เมื่อยเติบเด้อพี่น้อง กว่าสิได้กินก็ได้ไข่มดแดง เมื่อย
โอ้ย
น่านดกบ่
ว้าย อาการอยู่ ไข่งามแฮง
ไข่ตรงเนาะ
เออ เห็นแต่ยายเกด
รอลุ้นตอนยายเกดเอาลงพุ้นล่ะพี่น้อง ว่าสิหมานหน่อยหมานหลาย คาดว่าก็คือสิพอได้อยู่ดอกพี่น้อง เบิ่งตอนมันหล่นลงสวิงยายเกด ใกล้เบิดไป
เอาลงก่อนแล้วนี่ เอาเข้าฮ่ม
เอาลงมาแล้วพี่น้องบาดนี้ หมานบ่ยายเกดรอบนี้
โอ้ ก็หมานแล้วเนาะ มีแต่ไข่งาม
หมานคือเก่า
หมานคือเก่า คนหมาน
หมานคือเพิ่นว่าอีหลีพี่น้อง เบิ่งแหน่
ไข่จนเป็นเปีย
อุ้ย ไข่อย่างงามเลย
โอ้ย เสียดาย
กลางๆ เดือนนี่เต็มที่เนาะ
แม่น นี่มันหัวปีซื่อๆ
มันสิไข่เต็มที่ประมาณ
กุมภา กลางกุมภา
กลางกุมภานี่ล่ะพี่น้อง
ต่อมีนานี่ล่ะเต็ม
มีนานี่เต็มเดือน พอเมษาสิเป่งหลายบัดนี้ เริ่มเป็นโตเป่ง เอา รอบนี้ก็หมานอยู่พี่น้อง รอบที่สามล่ะ แม่นแน่นอน เอาลงมาสามรอบเนาะ
แม่น
ต้นนั้นได้สองรอบ ต้นนี้กำลังได้รอบหนึ่ง
ยังอีกหลายฮังอยู่เด้อ
ยังหลายฮังอยู่
เอาบ่ได้
รอลุ้นนำกันกับคนส่องป่ากับยายเกดไปเรื่อยๆ พี่น้องมื้อนี้ กับการหาล่าไข่มดแดงตามท่งไฮ่ท่งนา ลุ้นท้ายคลิปพุ้นล่ะพี่น้องว่าสิหมานส่ำใด คาดว่าก็คงเป็นตาหมานอยู่ดอก ยายเกดเอาลงมาสามรอบก็ได้รอบละหลายอยู่พี่น้อง เป็นไข่ตรงๆ งามๆ นี่ล่ะ อ้าว คัดแยกเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
อุ้ย งามครับ
ก็มันล่มมาออกง่ายเด้
แกงใส่หวายก็แซ่บเด้อพี่น้อง แกงใส่บอนก็ได้เนาะยายเกด แม่น แกงใส่ขี้เหล็กก็แซ่บ
ใส่บอนใส่ขี้เหล็ก ใส่หวาย
ก้อยยำแซ่บเบิดละพี่น้อง ไข่มดแดงเป็นอาหารตามฤดูกาล มีอยู่ 2-3 เดือนนี่ล่ะพี่น้อง
เทลงกะต่า
หลังจากหั้นก็เป็นเป้ง พฤษภาก็หายไป เห็ดมาต่อเนาะยายเกด
เห็ดมาต่อ บ่ได้เซามีแฮงดอก
ก็เลาะตามท่งไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง พ้อฮังก็แหย่ไปเรื่อย ไข่บ่ยายไข่เกต ทั้งไข่ทั้งเป้ง ทั้งไข่เต็มหัวปีจนเป็นเป้งเนาะ โอ้ ฮังหลายตัวล่ะ
ฮังหลายเขาแหย่ก่อน
คันเขาบ่แหย่ก่อนเนาะ ฮังหลายคักพี่น้อง ปีกายเอาหม่องเดียวกับยายเกตจนเต็มของนี่ หม่องเคยเอา
ตัวคุณต้องเขาฟังคุณเนาะ ฟังเขาแหย่ เออ เขาแหย่ก่อนก็ได้คือเก่าหั่นล่ะ
อู้ ดกอยู่ตัวนี้
คนหมาน
คนหมานอีกแล้ว
<laughs> หลายฮังอยู่เด้
เป็นการหาอยู่หากินล่ะพี่น้อง เลาะตามท่งตามท่า ตามท่งไฮ่ท่งนา เป็นอาหารตามฤดูกาลอีกแบบหนึ่งล่ะพี่น้อง ไข่มดแดง เป็นจั่งใดทางใน หลายบ่ฮัง
มีอยู่
มีอยู่
เออ เขาของแม่ เล่มเอา
อ่ะ เล่มเอา ดกคักบ่
โอ้ย ดกแล้วดอก มัน โอ้ โอ้ โอ้
มันอยู่ใกล้สาน้ำบ่เหรอ
เออ
อยู่รอฝั่งสาพี่น้อง พี่เกตว่าไข่ดกคัก
อันนี้เขาแหย่ก่อนได้นี่
เดี๋ยวลงแล้วบ่นั่น
เอาลงแล้วมัน
หลายคักเนาะ
เออ
เอาลงมาแล้วพี่น้อง อุ้ย หลายคักพุ่น มีแต่ไข่งามๆ แนมเบิ่ง เอาไปเบิ่งนำยายเกตพี่น้อง คักบ่
คักแล้วเนาะ ทั้งเป้งทั้งไข่
ทั้งเป้งทั้งไข่ เอาหมานคู่รอบอยู่พี่น้อง ป๊าด อีหลีตัวนี้
บ่ได้คุย
อุ้ย เบิ่ง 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 พี่น้องพุ่น มีแต่ไข่ตรงๆ งามๆ นั่นแหละ เอา สุดยอดอยู่พี่น้อง สุดยอดอยู่ ตอนนี้ยายเกตแหย่แล้ว ได้ในตากะอยู่โลกว่าๆ แล้วล่ะพี่น้อง คาดว่า 2 โลบ่อยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ย เสร็จแล้ว ใส่เครื่องเลยนี่
เบิ่งตอนเทพี่น้อง
ใส่เครื่องโลนี่
เบิ่งอลังการบ่
โอ้ อลังการ
อลังการอีกแล้ว
อลังการงานสร้างอีกแล้ว
ไข่สวยๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง เอา แต่ว่าแล่นหาคนเร็วคัก พูด ยายเกต ไข่มดแดงก็ได้แล้ว เบิ่งแน่นี่ นะ ขี้เหล็กก็มีแล้วพี่น้องบาดนี้ ยอดกำลังอวบๆ เลยนี่ แกงใส่ขี้เหล็กสุดยอดคือกันพี่น้อง ไข่มดแดง เบิ่งรอบนี้อลังการแฮงพี่น้อง เบิ่งตอนยายเกตผัดคัดแยก อุ้ย งามแฮง
งามเลยเนาะ
โอ้ เป็นไข่งามอีหลีพี่น้องเบิ่งนี่
ไข่มันเป็นเปะอย่างที่ละ
เป็นไข่นางเนาะ
ไข่เต็มที่
ไข่เต็มที่
เสียดายมาสาโพด
มันเป็นต้นที่ไข่แต่หัวปีล่ะพี่น้อง ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลเกือบเต็มที่แล้วล่ะพี่น้องกับการล่าไข่มดแดง
สิสู้บ่ได้ย้อนแดดนี่ละ
แต่ว่าแดดคักแห้ง อีกจักหน่อยก็คือสิแม่นกลับเนาะยายเกด
กลับแล้วเอานี้แล้วก็เมื่อ
สู้แดดบ่ได้พี่น้องฮ้อนคัก พอต้นกุมภาอากาศฮ้อนเริ่มมาแล้วพี่น้อง
อากาศก็พับได้
งามคัก รุ่นรอบไหมพี่น้อง รอรุ่นตอนขาดท้ายคลิปพุ่นละพี่น้องว่าสิได้หน่อยได้หลายเอารอบใหม่ยายเกดขยันคักพี่น้อง รอบสุดท้ายบ่ยายเกด
สุดท้าย
รอบสุดท้ายก่อนสิกลับบ้านพี่น้อง
เขาแงก่อนโอ้เสียดายเด้
หากับพ่อได้อยู่ได้กินละพี่น้อง หาเบิดมือก็บ่ไหวอากาศร้อนคักพอต้นเดือนกุมภา
แม่นเด้
ใครแต่ในหันบ่ ยายเกดเอาลงมาแล้วพี่น้องโอนโตนเลยพุ่นน้ำสวิงเพิ่น หลายบ่
มันก็หลายหังบ่ทันเอาเด้
แย่ต่อก่อน
แง่ต่อก่อน
รอลุ้นตอนเอาลงพุ่นละพี่น้อง สิอลังการคือรอบวังหันบ่
อลังการ ตอนนี้ข้าเก่า ปกติมันหลายเด้ห้างนี้มันบ่ทันเฮ็ด
บ่ทันเฮ็ด ดอกตะไคร้เริ่มดอกแล้วตัวยายเกดนี่
ฮะ
ดอกตะไคร้เริ่มดอกละ
ใกล้แล้วละใกล้เต็มที่แล้วละ
หมากตะไคร้หมากเริ่มสุกแล้วพี่น้องเต็มที่เลยแทบบ่มีไข่หน่อย ตอนนี้กำลังดอก ต้นตะไคร้ ลำต้นของมันเป็นยาระบายล่ะเป็นพี่น้อง นำไปฝานเป็นแว่นๆ เอาไปต้ม เอารอบนี้เป็นอย่างไรได้ยายเกด
โอ้ยเหลือข้างเดียว
เด็ดคือเก่า
เออ ทั้งเก็บทั้งแซ่บ
กว่าสิได้กินเนาะ
แม่น
ไข่งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ คนถ่ายคลิปกับกัดคือกัน บ่เลือกตัวนี้ เอาเป็นจังได๋ยายเกดคัดแยกแล้ว
เออก็งามมันเนาะ
เอายางงามอีกคือเก่าพี่น้องรอบนี้ แต่แม่มดแดงออกว่าท่านเบิด
มันกอดไข่
ถือว่าหมานคือเก่าพี่น้องรอบนี้ เอาเท่บาดนี้รอบนี้
มีแม่มันนำมันค่อยแซ่บ
เครื่องกระตายายเกดแหละพี่น้องเบิ่งแน่มีแต่ไข่งาม
สวยเนาะ
ๆเอ้ยแหย่แป๊บเดียวเด้อพี่น้องนี่ ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงเศษๆสิ4 โมงพี่น้องอากาศเริ่มร้อน ยายเกดว่าสู้บ่ไหว จังรอสรุปพี่น้อง สรุปคลิปจังสีให้ยายเกดเทให้เบิงเทออกจากกาตาให้เบิงว่าได้หลายปานใด จังรอรุ่นพี่น้องเอาเบิงยอดไข่มดแดงที่ยายเกดได้พี่น้องบาดนี้ อุ้ยเทออกเบิงแหน่งามคักคุณ อู้น
ภูเขามดแดง
ภูเขามดแดง ภูเขาไข่มดแดงพี่น้องเต็มพระธาตุยายเกดเลยบาดนี้ ตายตายสุดยอดงามอีหลีพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่ เอายอดไข่มดแดงให้พี่ให้น้องเบิ้งพี่น้อง ก่อนสิเดินทางกลับบ้าน พอถ้าไปเบิดมือบ่ไหวพี่น้องอากาศตอนนี้ฮ้อนแห้งกะสิ หามือละเล็กละน้อยละพี่น้องฮะพอได้อยู่ได้กิน มาจังไดยายเกดกลับบ้านเนาะ
อุ้ยกลับกับปานนี่บ่ได้ ฮ้อนแน่ง
อากาศเอาขนาดพี่น้องต้นเดือนกุมภา เอาพี่น้องคือสิแม่นล่าพี่ล่าน้องกลับบ้านบานี้ชื่นชอบวิดีโอจากไดก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมมาละพี่น้องจึงรอลุ้นนำคนส่องป่าใหม่คลิปใหม่มือใหม่ ขอบคุณ FC พี่น้องที่เป็นกำลังแรงใจคนส่องป่าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นคลิปหยังหาอยู่หากินแบบใด ก็เป็นกำลังแรงใจให้ตลอดพี่น้อง อ้าวยายเกด ยังยาวหมดอยู่บ่
<laughs> สวัสดีค่ะเอาขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายเกดตลอดค่ะ
<laughs> อยากรอลุ้นนำยายเกดไหมพี่น้อง ว่าสิเป็นการหาอยู่หากินแบบใดแหย่ไข่มดแดงหรือว่าหาหอยหา หอยไง่หอยกาบล่ะพี่น้องจังรอลุ้นสำหรับคลิปนี้ห่อนหลายกลับบ้านก่อนพี่น้องบานี้ ยอดไข่กับสุดยอดคือพี่น้องเห็นนี่ล่ะพี่น้อง เริ่มตรงเต็มที่แล้ว ไข่งามๆเลยพุ่น หมานสุดยอดอยู่พี่น้องมื้อนี้ เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบานี้ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้องสวัสดีครับ